สวัสดีครับ คลิปนี้ยังอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยลำพอกอำเภอศรีขอรภูมินะครับ มีรถดำมาเอาวัชพืชด้วย โอ้จอดห่างกันเลยอะ <laughs> บูมยาวครับ จริงๆจอด น่าจะจอดตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย ยืดถึงอยู่ เป็นรถดำ ของทีมงานคุณประกายครับศรีขอรภูมิครับ โอ้ดูรถดำเล็กไปเลยอะ น้ำก็ขึ้นเรื่อยๆครับ ผักก็ไหลลงมาเรื่อยๆ กองเป็นภูเขาเลยครับ คันเดียวน่าจะลุยไม่ไหวนะ น่าจะอีกนานอะ เยอะจัดเลยครับ จัดเต็มเลย วิ่งอย่างนี้ต้องเปิดฝาท้ายนะถ้างั้น ดำลงนี่อาจจะไหลลงยากครับ ต้องเปิดฝาท้ายวิ่งครับ งานหมูของแท้เลยไม่หนักครับ เอา ไปครับ เอา ลื่นแล้วลื่นแล้ว ดันท้ายครับ โอ้โหแปรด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  น่าจะวิ่งอยู่คันเดียวนะเนี่ย คนก็ทยอยเริ่มมาดูน้ำไหล <laughs> ช่วงเย็นคนอาจจะเยอะครับอ่างลำพอก ส่วนมากก็มีแต่วัยรุ่นนะ วัยรุ่นหนุ่มสาวจะมา เล่นน้ำกันช่วงเย็นครับ ผมพาไปดูอีกมุมหนึ่งครับ มุมนี้อาจจะไม่เห็นที่ขุด เพราะถ่ายด้านหลัง <laughs> อ๋อ ไม่ว่ากันครับ โอ้โห ยังไม่เห็นน้ำเลยครับ <laughs> โอ้ ร้ายกาจจริงๆวัชพืชชนิดนี้ครับ ยังไม่เห็นน้ำเลย แล้วก็มีกลิ่นด้วยนะ กลิ่นเหม็นเน่าครับ กลิ่นนี้แรงสุดๆเลยตอนนี้ แต่ยืดไม่สุดนะ ยืดสุดอาจจะถึงนู่นน่ะกองใหญ่ๆนู่นน่ะ เสียอย่างเดียวครับบุ้งกีเล็กเกิน ต้องเอาใหญ่กว่านี้แล้วเนี่ย รู้สึกว่าจะเห็นปลานะเนี่ย อุ้ยปลาตัวใหญ่ด้วย พี่น้อง อู้ นั่นน่ะ ปลาช่อนน่ะเท่าแขนเลยอ่ะ อู้ปลาช่อนอย่างใหญ่เลยครับขาวๆนั่นน่ะมองจากในกล้องอาจจะเล็กครับ แต่ไม่รู้เน่าหรือยัง <laughs> โอ้มีปลามาซ่อนอยู่นะเนี่ยออกไม่ได้ครับผักแน่นเกินปลาก็ออกไม่ได้ ติดกันอยู่ในนี้แหละ แป๊บเดียวครับ ฝั่งนี้ก็จะกองเป็นภูเขาแล้ว แล้วก็พื้นที่อาจจะไม่พอกองเลยนะต้องเอาไปทิ้งด้วยครับ ต้องเอาไปทิ้งที่อื่นด้วย มาอีกเที่ยวครับ ได้ยินว่าเอาไปทำปุ๋ยนะเนี่ย ผักตัวนี้ครับ ตอนแรกนึกว่าเอาไปทิ้งที่ไหนได้เอาไปทำปุ๋ย มีประโยชน์อยู่นะ เนี่ยผักตัวนี้มีประโยชน์อยู่ทำปุ๋ยได้ครับ น่าจะเป็นปุ๋ยชนิดปุ๋ยหมัก ได้อยู่ รถขุดเริ่มช้าแล้วครับ ความร้อนขึ้นก็เริ่มช้าแล้ว เดี๋ยวผมพามาดูอีกฝั่งครับ แดดเริ่มออกแล้ว มาแล้วตักใหญ่ๆเลย รถคันนี้นี่หลักๆเลยเขาจะไม่เจองานหนักอย่างนี้นะ ส่วน ที่ทำประจำก็เป็นงานของ ก่อสร้างฝายน้ำล้นครับ ก็งานไม่ค่อยหนักแล้วมาเจองานนี้งานหนักนี่รถ นี่เริ่มช้าแล้ว บุ้งกีนี่แขนนี่ยกจะไม่ขึ้นแล้วครับเริ่มล้าแล้ว เอาไปทำปุ๋ย หมักชีวภาพครับ แต่กลิ่นนี่ตอนนี้แรงมากเลยครับเริ่มเน่าแล้ว เน่าแล้วก็หมักไว้กับน้ำด้วย เอาไป เอา เยียบ นี่ พลังไฮเทค มาอีกคันครับ คันนี้ก็เป็นทีมงานเดียวกันกับ คุณประกายเช่นกันนะคันนี้เนี่ย เราจะมากันทั้งทีมงานนะเนี่ย ก็จะเปิดแค่ ข้างๆก่อนครับ เปิดแค่ให้น้ำไหลข้างๆก่อน ตรงกลางยังไม่ได้เอาออกครับ เอา ไปครับ นี่ หอนดีหอนดี